สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สารคดีพิเศษของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี ซึ่งวันนี้เราอยู่กันบริเวณ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 แห่งราชวงศ์จักรี ซึ่งบริเวณที่เบลยืนอยู่นี้นะคะ เป็นบริเวณภายในวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารค่ะ ตอนนี้เราหันหน้าออกทางแม่น้ำเจ้าพระยา ทางด้านซ้ายมือของเบลนะคะ ก็จะเป็นสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ส่วนทางขวามือค่ะจะเป็นที่ตั้งของส่วนราชการในจังหวัดนนทบุรีก็คือกรมราชทัณฑ์ซึ่งยังเป็นภาคีเครือข่ายของเราด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะเบลก็จะพาทุกท่านมาร่วมศึกษาแหล่งเรียนรู้ของวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารกันนะคะ ว่ามีที่มาหรือมูลเหตุในการสร้างวัดอย่างไร ซึ่งวันนี้เบลจะพาทุกท่านไปพบกับผู้รู้ และมาร่วมฟังประวัติวัดไปด้วยกันค่ะ
พระตำหนักสง่างาม ลือนามสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดแหล่งดินเผา วัดเก่านามระบือ เลื่องลือทุเรียนนนท์ งามน่ายนศูนย์ราชการ วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหาร สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่เลขที่ 86 หมู่ที่ 3 ถนนท่าน้ำนนท์ วัดโบสถ์ดอนพรหม ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี บนพื้นที่ทั้งหมด 24 ไร่ 3 งาน 22 ตารางวา โดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2390 ซึ่งมูลเหตุแห่งการสร้างวัดเริ่มเมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติในปีพุทธศักราช 2367 พระองค์ทรงสถาปนาสมเด็จพระราชชนนีแห่งพระองค์ขึ้นเป็นกรมสมเด็จพระศรีสุลาลัย ต่อมาทรงมีพระราชดำริว่าบริเวณป้อมทับทิม ซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาใต้ เป็นนิวาสถานเดิมแห่งพระอัยกา พระอัยกีของพระองค์ และยังเป็นสถานที่ประสูติของสมเด็จพระศรีสุราลัย พระราชชนนีพันปีหลวง จึงสมควรที่จะสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวงสักแห่งหนึ่ง เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระอัยกา พระอัยกี และสมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวง ด้วยเหตุนี้โปรดให้พระยาคลัง สมุหพระกลาโหม เป็นแม่กองสร้างวัดขึ้นในบริเวณดังกล่าว และโปรดให้สร้างป้อมปราการก่ออิฐถือปูนรอบวัด มีใบเสมาเป็นทำนองเดียวกันกับพระบรมมหาราชวังไว้เป็นอนุสรณ์ด้วย และพระราชทานนามวัดแห่งนี้ว่าวัดเฉลิมพระเกียรติ วัดเฉลิมพระเกียรติเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสร้างเป็นวัดสุดท้ายในรัชกาลก่อนที่พระองค์จะเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช 2394 ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติแล้ว พระองค์ก็ทรงรับเป็นพระราชภาระในการสร้างวัดเฉลิมพระเกียรติจนเรียบร้อยในปีพุทธศักราช 2401 ปีพุทธศักราช 2531 วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารได้รับคัดเลือกเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างของกรมการศาสนา โดยได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2536 จากสมาคมสถาปนิกสยาม และยังเป็นวัดอุทยานการศึกษาของกรมการศาสนาในปีพุทธศักราช 2538
ค่ะวันนี้นำนักศึกษานะคะมาเรียนรู้นอกสถานที่เกี่ยวกับประวัติ พระอารามหลวงนะคะอยู่ในวิชาหลักสูตรท้องถิ่นนะคะซึ่งเป็นรายวิชาพระอารามหลวงศูนย์รวมใจในเมืองนนท์ค่ะในอำเภอเมืองนนทบุรีนะคะมีวัดพระอารามหลวงอะค่ะจำนวน3วัดคือวัดบัวขวัญวัดเขมาภิรตารามและวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารแห่งนี้นะคะ ซึ่ง นักศึกษาได้ศึกษาเรียนอยู่ที่สกรระดับตำบลบางศรีเมืองซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะคะ เราก็เลยได้ พานักศึกษามาเรียนรู้สถานที่จริงในหลักสูตรนี้นะคะก็จะได้เรียนรู้ของสถานที่ตั้งประวัติความเป็นมานะคะแล้วก็มีโบราณสถาน แล้วก็การสืบสานวัฒนธรรมประเพณีแห่งนี้ค่ะนักศึกษาจะได้รับความรู้และประโยชน์นะคะคือเกิดความตระหนักรักท้องถิ่นนะคะแล้วก็เทิดทูนสถาบันที่ทรงได้ สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมานะคะ
พระอุโบสถของวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร สร้างขึ้นในวันศุกร์ที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2340 ตรงกับขึ้น 13 ค่ำ เดือน 11 ปีมะแม เวลา 1 โมงเช้ากับ 4 บาท โดยมีขนาดความกว้าง 26 เมตร ยาว 40 เมตร ตั้งอยู่ระหว่างศาลาการประเรียน และพระวิหารหลวง มีกำแพงแก้วล้อมรอบ ด้านเหนือและด้านใต้ยาวด้านละ 100 เมตร ด้านตะวันออกและตะวันตกยาวด้านละ 45 เมตร สร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบไทยปนจีน กล่าวคือหลังคามุงด้วยกระเบื้องรางดินเผา ชนิดกาบกล้วย ไม่เคลือบสี ถือปูนทับแนว ทำเป็นลอนลูกฟูกแบบจีน หน้าบันทั้งทางด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีสดจากประเทศจีน ปั้นและประดับตกแต่งสีให้เป็นรูปใบและดอกพุดตาลขนาดโต ส่วนกระจังฐานพระ ช่อฟ้า ลำยอง ใบละกา ทำเป็นกระเบื้องเครื่องสีพื้น ปูด้วยหินอ่อน ผนังภายในเขียนตกแต่งลายสี ชนิดดอกไม้ร่วง บานหน้าต่างและบานประตู เขียนลายทองรดน้ำ ซุ้มประตูและหน้าต่าง ประดับลายปูนปั้น ยกดอกเป็นดอกพุดตาล พื้นประดับกระจก ส่วนด้านในของบานประตูหน้าต่าง เขียนเป็นรูปกอบัว ดอกบัว นก และสัตว์น้ำ บันไดและขั้นบันไดปูด้วยศิลาทรายสีเขียว ชั้นทักษิณรอบพระอุโบสถทำเป็นฐานปัดก่ออิฐถือปูน ปูกระเบื้องซีเมนต์ ผนังทักษิณด้านนอกประดับลูกกรงเคลือบแบบจีน ด้านในทำลูกกรงเจาะช่องเสาลอยสองข้างบันได ตรงพนักเชื่อมกับเสา ทำเป็นเสาประทีปแปดเหลี่ยม แทนเสาเม็ด ฐานทักษิณและช่องกลางฐานทักษิณทำเป็นย่อเกล็ด ก่อเป็นเรือนซุ้มเสมากับพนักทักษิณ บันไดชั้นทักษิณทำชั้นด้วยศิลาเขียว เช่นเดียวกับบันไดขึ้นพระอุโบสถ และยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหาโลกาภินันทปฏิมา เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อด้วยทองแดง ขนาดหน้าตักกว้าง 6 ศอก สูง 8 ศอก 1 คืบ 4 นิ้ว ภายในวัดยังมีการประเรียนหลวงที่อยู่ทางด้านทิศเหนือของพระอุโบสถติดกับเขตสังฆาวาส การประเรียนหลวงหลังนี้มีความกว้างอยู่ที่ 16 เมตร ยาว 24 เมตร การประเรียนหลวงหลังนี้เป็นสถาปัตยกรรมแบบเดียวกับพระวิหารหลวงและพระอุโบสถ ภายในประดิษฐานพระปฏิมาชัยวัฒน์หรือพระชัยหลังช้าง ซึ่งการประเรียนหลวงหลังนี้จะเปิดให้เข้าชมและเข้าสักการะเฉพาะวันเสาร์ วันอาทิตย์ หรือวันสำคัญทางศาสนา และอีกหนึ่งที่ที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือ พระวิหารหลวง โดยจะเรียกติดปากกันว่า วิหารพระศิลาขาว เพราะเป็นที่ประดิษฐานของพระศิลาขาว โดยประดิษฐานเป็นประธานอยู่ณบุษบกในพระวิหาร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตัก 31 นิ้ว สูงตลอดยอดรัศมี 33 นิ้ว ตามหมายรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้เชิญมาประดิษฐานไว้ณพระอารามนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 2401 พร้อมด้วยพระอัครสาวกซ้ายขวา ซึ่งเป็นพระศิลานั่งพับเพียบ ส่วนกว้าง 11 นิ้ว ส่วนสูง 13 นิ้ว ซึ่งพระวิหารหลวงตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้ของพระอุโบสถ และภายในวัดยังมีพระเจดีย์แบบลังกา องค์เจดีย์เป็นรูปทรงกลม มีฐานแปดเหลี่ยม2ชั้น ฐานกว้าง 30 เมตร สูงจากพื้นถึงยอดประมาณ 45 เมตร พระเจดีย์องค์นี้อยู่ทางด้านหลัง ในเขตแนวกำแพงแก้วเดียวกันกับพระอุโบสถ ตามหลักฐานที่ปรากฏเข้าใจว่า เจดีย์องค์นี้สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้รับการบูรณะสร้างต่อในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจนแล้วเสร็จ โดยภายในวัดยังมีสิ่งที่น่าสนใจคือ กำแพงแก้ว เป็นที่กั้นเขตพุทธาวาสวัดเฉลิมพระเกียรติ แบ่งออกเป็น3เขต ซึ่งทำล้อมเขตพระอุโบสถและพระเจดีย์เขต1 ทำล้อมศาลาการประเรียนเขต1 กำแพงใหญ่หน้าวัดเฉลิมพระเกียรติเป็นกำแพงก่ออิฐถือปูน มีใบเสมาเหมือนกำแพงพระบรมมหาราชวัง สูง 2.7 เมตร หนา 0.8 เมตร และยาว 159 เมตร ตามมุมกำแพงจะมีป้อมทั้ง4ด้าน ส่วนประตูกำแพงด้านหน้าวัดได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปจากสภาพเดิม ในสมัยพระครูปรีชาเฉลิม เจ้าวาดวัดองค์ที่3 และศาลาแดงเหนือ ศาลาแดงใต้ ตั้งอยู่ด้านหน้ากำแพงใหญ่ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นศาลาโถงแบบทรงไทยขนาดเท่ากัน โดยใช้เป็นสถานที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจของพุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญ และเป็นสถานที่อบรมประชาชนโครงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของวัดอีกด้วย วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารยังเป็นหนึ่งในหลักสูตรวิชาเลือกเสรีของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองนนทบุรี ซึ่งเป็นหลักสูตรท้องถิ่นที่สถานศึกษาได้จัดทำขึ้น เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้และสำนึกรักในท้องถิ่นของตนเอง
ในระหว่างที่เราเยี่ยมชมจุดสำคัญภายในวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารแห่งนี้อยู่นะคะ เราจะไปพบกับท่านผู้อำนวยการทัชนกเจริญวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี เพื่อรับฟังนโยบายด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ภายในจังหวัดนนทบุรีกันค่ะ
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรี มีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุน การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามลำดับ ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ได้เข้าถึงโอกาสแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เพื่อ เป็นประโยชน์และในการพัฒนาตนเองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี นี่คือบทบาทภารกิจที่จะต้องร่วมกับสถานศึกษาในการดำเนินการ ดังนั้นนโยบายและจุดเน้นของกรมในปี 2568 ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พ.ศ. 2566 ซึ่งมีกำหนดนโยบายที่สำคัญหลากหลายไม่ว่าจะเป็นนโยบายเร่งด่วน โดยเฉพาะนโยบายตามพรบ.ในการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ในสิ่งสำคัญก็คือเพื่อที่จะได้สร้างโอกาสให้กับ ประชาชนได้เข้าถึงโอกาสในการ เรียนรู้ได้อย่าง ทุกที่ทุกเวลาอย่างมีคุณภาพ ดังนั้นดิฉันในฐานะ ผู้อำนวยการสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรีก็ได้ร่วมกับสถานศึกษาได้จัดทำแผน แล้วก็กำหนดเป็นนโยบายในการที่ นโยบายสำคัญที่จะทำก็คือ 1 อำเภอ 1 แหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพนะคะ ในการที่จะมุ่งพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่มีอยู่ในจังหวัดนนทบุรีให้ มีความ ที่ทันสมัยแล้วก็มีองค์ความรู้ต่างๆที่เพียงพอแล้วก็ที่จะให้บริการกับพี่น้องประชาชนเข้ามาเรียนรู้ได้อย่าง มีความสะดวกแล้วก็ เข้าถึงบริบท โดยเฉพาะจังหวัดนนทบุรีมีแหล่งวัฒนธรรม ประเพณีและก็ประวัติศาสตร์ที่สำคัญในจังหวัดของเรามากมายนะคะ ดังนั้นในส่วนนี้ ดิฉันก็มีนโยบายว่าทำอย่างไรที่เราจะรวบรวมแหล่งเรียนรู้ที่มีอยู่ในจังหวัดนนทบุรี เพื่อที่จะให้ นักศึกษาและก็ประชาชนได้ เข้ามาสืบค้นไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของออนไลน์ หรือเข้าไป ศึกษาเรียนรู้ยัง สถานที่จริงนะคะ อันนี้เราก็จะกำหนด ขึ้นมาให้ทุกอำเภอจะต้องพัฒนาแล้วก็ ที่จะ ทำเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนได้เข้า ไม่ว่าจะเป็นด้านองค์ความรู้ก็คือทำเป็นเอกสารสรุปเป็นองค์ความรู้เพื่อให้เขาได้สามารถศึกษาไปด้วย แล้วก็สามารถเข้าไปศึกษาดูงานยังสภาพจริง ไม่ว่าจะเป็นแหล่งวัฒนธรรม เช่น วัดเฉลิมพระเกียรติวรมหาวิหารนะคะ ซึ่งมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน อันนี้ก็จะทำให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจังหวัดนนทบุรีที่มีความเป็นมาอย่างยาวนาน แล้วรวมถึงมีแหล่งท่องเที่ยวทางนิเวศเช่นเกาะเกร็ดนะคะของนนทบุรีก็จะเป็นแหล่งอารยธรรม และรวมถึงมีในเรื่องของการเรียนรู้ด้านอาชีพนะคะส่งเสริม การทำผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อที่จะให้ออกไปจำหน่ายแล้วก็ขายได้นะคะ ซึ่งเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นี่จะเป็นหนึ่งในนั้น รวมถึงก็จะพัฒนาคุณภาพของการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานให้มีคุณภาพ สามารถที่จะให้นักศึกษามีผลสัมฤทธิ์ การเรียนที่ดีแล้วก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็คือที่จะครอบคลุมทั้ง 3 รูปแบบการเรียนรู้ของจังหวัดนนทบุรีค่ะ
และนี่ก็คือทีมงานนะคะของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนนทบุรีค่ะ ที่มาร่วมสร้างสรรค์ให้สารคดีพิเศษในวันนี้ได้เกิดขึ้นนะคะ แล้วเราก็อยากจะสอบถามน้องๆนักศึกษาค่ะ ว่ากิจกรรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ สนุกค่ะ ก็นอกจากจะสนุกนะคะ เรายังได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ในเรื่องของประวัติศาสตร์หรือที่มามูลเหตุของการสร้างวัดแห่งนี้นะคะ และคุณผู้ชมคะนอกจากแหล่งเรียนรู้ของวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารแห่งนี้นะคะ ภายในจังหวัดนนทบุรียังมีแหล่งเรียนรู้อีกหลายแห่งเลยค่ะ ที่เราจะต้องไปเรียนรู้กัน แต่ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านไปร่วมติดตาม ศึกษาแหล่งเรียนรู้อื่นๆ ภายในจังหวัดนนทบุรีได้ที่ แฟนเพจของสำนักงานสกรประจำจังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งวันนี้เบลและทีมงานนะคะ ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ